สวัสดีค่ะ ส่องเลขปลีกล้วยโผล่มาจากดิน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด มีรายงานที่บริเวณชุมชนบ้านคลองเหมือง ตำบลวังกระโจม อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยที่บ้านของนางประคองวงวาน อายุ แปดสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลวังกระโจม ซึ่งพบว่ามีชาวบ้านได้มายืนดูปลีกล้วย ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินห่างจากต้นกล้วยประมาณหนึ่งคืบและได้นำดอกไม้พวงมาลัยผ้าสามสีมาผูกปลีกล้วย พร้อมจุดธูปมงคลขอเลขเด็ดโดยได้เลข เจ็ดหนึ่งสอง และเมื่อนับลูกกล้วยที่อยู่ในปลีพบว่ามีอยู่ด้วยกันสี่ลูก นางประคองเจ้าของบ้านที่พบปลีกล้วยเล่าว่าตนทำร่องสวนไว้ปลูกกล้วยน้ำว้าสิบสองต้น และได้ไปเห็นปลีที่ต้นกล้วยหนึ่งปลี ก้มลงมาดูก็พบอีกหนึ่งปลี ว่าทำไมมันมาโผล่ออกมาจากดิน ดูแล้วก็แปลกดี จึงได้ไปบอกเพื่อนบ้านมาดูและเพื่อนบ้านรายหนึ่ง ได้ถ่ายรูปปลีกล้วย ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กขณะที่ตนเองกับเพื่อนคนอื่นๆที่เป็นคอหวย ก็ได้มาทำพิธีขอเลขเด็ดจากปลีกล้วยดังกล่าว เจ็ดหนึ่งสอง อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณมุมข่าวค่ะ